สวัสดีค่ะ น้องนายซิกเซนสัมผัสนะคะ ชื่อจริงชื่อพิมรภัส นูวบุตรค่ะ คนเราเกิดมานะคะ มีความตายแฝงทุกอริยบทค่ะ ไม่ว่าจะตายเร็วตายช้าย่อมตายนะคะ ไม่มีผู้ใดอยู่ ยั่งยืนหรือคงกระพันนะคะ ทุกคนมีเวลา มีจังหวะ มีโอกาส ที่จะตายทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดอุบัติเหตุ หรือเป็นสิ่งอื่นๆนะคะ ที่ดล จิตดลใจหรือมีเหตุให้ต้องตายนะคะ ไม่ช้าก็เร็วทุกคนต้องได้พบเจอกับความตายแน่นอนค่ะ มิฉะนั้นอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ ขอให้อยู่แบบมีสตินะคะ ทุกคนมี เวลามีจังหวะนะคะ ไม่ว่าจะตายวันไหนนะคะ ตายวันนี้วันพรุ่งนี้นะคะ หรือวันข้างหน้าตายกับใครตายที่ไหน ตายเวลาไหนนะคะ เกิดอะไรตาย แล้วตายกับใครนะคะ อันนี้เราไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้ขอเพียง อย่าประมาทในการใช้ชีวิตจงอยู่ กับลมหายใจเข้าออกให้มีสตินะคะ ทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นล้วนอยู่ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นสัจธรรมของ ชีวิตของโลกมนุษย์นะคะ บุญส่วนบุญกรรมส่วนกรรมนะคะ ทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลแห่ง นั้นตามมา อยู่ตลอดเวลาค่ะทำดีได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วค่ะ นรกสวรรค์มีจริงนะคะ แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดค้นพบว่า คนที่ตายไปแล้วได้ลุกขึ้นมาบอกว่า นรกมีจริง สวรรค์มีจริง คนตายแล้วได้ไปไหน อันนี้ยังไม่มี ใครพิสูจน์ได้นะคะ ยังไม่มีใคร รับรู้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกุศโลบายนะคะของสัจธรรมของชีวิตค่ะ แต่น้องนายเชื่อว่าโลกเบื้องหลังความเป็นความตายมีอยู่จริงค่ะ นรกสวรรค์มีจริง เราเทวดาเรานางฟ้าวิมานภูมิมีจริงค่ะ มิฉะนั้นไม่มี พุทธศาสนาหรือพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ที่วัดนะคะ หรือมีวัดนะคะเป็นต้นค่ะ ขอให้มนุษย์ทุกคนนะคะ คนเราทุกคนทุกชีวิตนะคะ ทุกดวงจิตนะคะ ขอให้ รักตัวกลัวตายนะคะ วาจานี้เป็นวาจาที่คนเราชอบสมัครพูดนะคะ ก็ให้ระมัดระวังการใช้คำพูดนะคะ พูดดีราศีก็จะปากพูดมาก ปากก็มีเลือดนั่นเองนะคะ ถ้าพูดดีนะคะ ก็ได้ขึ้นสวรรค์ ถ้าพูดมากนะคะ อาจจะพูดโกหก อาจจะพูด ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นนะคะ ก็จะตกนรกด้วยวาจาค่ะ นรกอยู่ในจิตในใจเรานี่แหละค่ะ การกระทำก็คือนรกแล้วค่ะ แม้แต่คิดก็นรกอยู่ในจิตอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลานะคะ มารตัวใดไม่เท่ากับมารตัวเองที่ปลุกมันขึ้นมาสร้างและทำลายด้วยตนเองนั่นเองค่ะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าไปยึดติดกับความตาย เขาเรียกว่าจงซ้อมความตายให้เป็นสติปัญญาในปัจจุบันจะดีมากกว่าค่ะ ความตายแฝงทุกรูปแบบนะคะ ทุกอิริยาบถค่ะ ไม่มีผู้ใดหลีกหนีความตายได้ค่ะ ไม่ช้าก็เร็วก็ทุกคนก็ได้รับรสชาติความตายเหมือนกันค่ะ นอนในโรงศพโรงเย็นเหมือนกันนะคะ ก็เข้าเตาเผาเหมือนกันค่ะ จะรวยมีจนจะสูงต่ำยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ สุดท้ายก็ตายเหมือนกันค่ะ หากบุญไม่สร้างบารมีไม่สร้างนะคะ ขอบคุณค่ะ